ทุกคนฮะ ตอนนี้มีเซอร์ไพรส์ใหม่จากแอดมินที่ปินดานะ นอกจากผล kitsune ที่จะเข้ามาในอัปเดตหน้าแล้วนะ แอดมินเนี่ยก็เขาได้เผยภาพลับนะฮะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็เบลอภาพผลนั้นไม่ทายนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยได้ลองทายไปว่ามันอาจจะเป็นผล celestial หรือว่าอาจจะเป็นผลซาวก็ได้นะครับ ไอ้ภาพนี้นะครับมันได้มาจากการจัดประกวดการออกแบบผลไม้ปีศาจโดยแฟนๆนะเพื่อที่จะนำมาออกแบบพัฒนานะครับใส่เข้ามาในเกม Blox Fruits นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีผลไหนเข้ามาในเกม Blox Fruits นะครับได้แต่เดากันไปนะครับแอดมินนิปินดาเนี่ยเขาก็ได้โพสต์นะครับถามพวกเรานะฮะว่าระหว่าง สอง ผลเนี่ยผล celestial กับผล kitsune ผลไหนจะชนะนะครับซึ่งผมก็ลองโหวตดูนะครับปรากฏว่าผล kitsune ชนะแบบเฉียดฉิวมากๆเลยนะทุกคนคือชนะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผล celestial เนี่ยมันก็มีดีนะเว้ยเฮ้ยเออคือได้คะแนนโหวตไปถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากนะครับแบบว่าเอ่อผลโหวตเนี่ยออกมาสูสีคู่คี่มากๆนะฮะทุกคนจากภาพ สอง ภาพเนี่ยถูกเผยออกมานะครับเราก็พอจะทราบแล้วนะฮะว่าในอัปเดตอีกไม่นานนี้นะสองผลนี้เนี่ยน่าจะเข้ามานะครับแต่ว่าจะเป็นผลไหนเข้ามาก่อนนะฮะ ด้วยความที่ผล kitsune สีสันมันโดนใจพวกเรานะฮะผมผมก็แอบลุ้นนะว่าให้ผลเนี้ยเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ด้วยความอยากรู้นะว่าไอ้ผล celestial เนี่ยมันมีดียังไงนะครับผมก็เลยไปค้นวิดีโอเก่าของกิจเกมมิ่งนะครับซึ่งมันค่อนข้างมีข้อมูลของผล celestial อยู่นะฮะว่ามันมี skill อะไรบ้างนะฮะและมันเป็นผลประมาณไหนฮะซึ่งกิจก็ได้เผยภาพตัวอย่าง skill นะฮะทุกคนไอ้ผลเนี้ยเหมือนจะมีชื่อว่าผล Human Celestial นะฮะสามารถคลิกซ้ายถือดาบได้ด้วยนะฮะดูจากดูจากภาพแอนิเมชันนะครับที่เขาแบบว่าเขียนไว้นะครับซึ่งหน้าตาผลไม้ก็ดูแปลกๆนิดนึงนะฮะก็ดูเท่ดีนะ แล้วก็ skill ปุ่ม Z เนี่ยดูเหมือนจะเป็นการยืนยิง beam ลำแสงออกไปนะฮะทุกคน skill ปุ่ม Z เหมือนจะเป็นการสร้างลูกบอลใหญ่ๆนะครับแล้วก็ขว้างออกไปไม่รู้ว่าขว้างไปเร็วเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่า skill จริงๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะมันอาจจะเป็นการดูดอะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้นะฮะผมอ่านชื่อ skill ภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆนะทุกคน <laughs> คือแบบมันมันอ่านยากอะ skill C เนี่ยเหมือนกับการเอาดาบจิ้มลงไปที่พื้นนะฮะแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ระเบิดออกมานะครับส่วน skill V skill ท่าไม้ตายนะครับเป็นการลอยตัวขึ้นไปในอากาศนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับ barrier ครอบตัวเราอยู่นะครับจากนั้นก็เกิดการระเบิดลำแสง beam ขึ้นไปบนฟ้านะครับซึ่งดูแล้วโคตรเท่ฮะส่วน skill F เนี่ยเหมือนกับการพุ่งอย่างรวดเร็วไปข้างหน้าแล้วก็เหมือนกับพุ่งไปฟันอะไรบางอย่างนะผมไม่รู้ว่ามันกดค้างได้เปล่านะมันอาจจะกดค้างได้ก็ได้นะฮะทุกคน ตัวผลเนี่ยเป็น Type Beat นะฮะราคา ห้าจุดแปด เอ็ม นะครับแล้วก็ยังมีท่าอื่นอีกด้วยนะฮะคือท่าแบบเยอะมากอะทุกคนเหมือนจะเป็นการกดตัว V ตามด้วยตัว V อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้อีกท่าหนึ่งนะฮะภาพขวาบนนะครับสามารถแปลงร่างเป็นพระเจ้าได้ด้วยนะฮะทุกคนดูเหมือนจะเป็นการต่อ combo ที่ออกไปได้หลายแบบหลายแนวนะฮะซึ่งแต่ละ combo เนี่ยจะออกเหมือนกับออก skill ไม่เหมือนกันนะฮะจากจากการดูภาพอันนี้จากที่ผมเดานะฮะเฮ้ยคือแบบดูดีๆไอ้ผลนี้ก็ลูกเล่นแพรวๆไม่เร็วนะก็ถึงว่าทำไมคะแนนการโหวตมันถึงได้ได้ถึง สี่สิบเจ็ด คะแนนนะมาสูสีคู่คี่กันเลยนะฮะกับผล kitsune ถ้าบังเกิดว่าสองผลนี้จำเป็นต้องเลือกผลใดผลหนึ่งมาก่อนนะฮะ ก็ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะว่าทุกคนอยากจะได้ผล Celestial หรือว่าอยากจะได้ผล kitsune และเพราะอะไรนะครับ ส่วนผมเนี่ยผลไหนก็ได้ครับผมโอ้โหเทพทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าลึกๆเนี่ยก็เชียร์ให้ kitsune มาก่อนนะ เพราะว่าผลเนี่ยมันดูสวยดีฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะทุกคนใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม